กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าว่าสุหมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับสองสะนีป่าพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศยามที่ยามบ่ายๆพี่น้องเอ๋ย ยามบ่ายๆกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ เกี่ยวข้าวอยู่ สี่ห้าคนพี่น้องเอ๋ยมีน้อง มีน้องยอด มีน้องยอดมีแม่น้องยอดแล้วก็มีน้องต้ามีน้องอันแม่น้องอันเนยพอน้องอันเนยแล้วก็สนีพี่น้องเอ้ยตอนนี้สนีกำลังมานั่งกินน้ำอยู่ เฮาก็เลย ต่างเศร้าเมื่อยไปน้ำพี่น้องเอ้ยมันห่อนแห้ง สนีกะปิดหน้าอยู่ได้มาหักบ่สู้กับแดดเนาะแดดมันห่อนแห้งพี่น้องเอ้ยพอแหละคันบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพอแหละ อีกประมาณ มันหามื้อผมจักเข้าจังสิได้แล้วพี่น้องเอ้ยก็อย่าเนาะอดทนไปก่อนเพราะว่ายามข้าวยามน้ำก็ต้องเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวเพื่อจะได้เกี่ยวข้าวก็คือเห็นหน้าตั้งว่าปีหนึ่งพี่น้องจึงได้ข้าว จึงได้ข้าวเม็ดหนึ่งสองเม็ดพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเกี่ยวให้มันแล้ว เมื่อตื่มก็อยู่หน้าพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย หน้าพ่อใหญ่กับปีนี้รูป รูปประมาณสามสิบคนละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า แต่เก่าก็ แต่เก่าก็ได้ได้พี่น้องเอ้ยแต่ปีนี้ก็คือว่าเขาก็ งามอยู่แต่บ่ได้เขา อยู่หน้าพ่อใหญ่ก็มีข้าวเจ้าอยู่หาให้พี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้างั้นแหละเฮ้ยอย่าลินเกี้ยวอย่าลินเกี้ยว เอาไว้เกี้ยวนะ เอามาไว้พี่ ไว้กับตาของเอ้ยพี่ไว้ไว้จนมันบาดมือ เมื่อกี้นี่ก็บาดมือให้หลองๆอยู่ เอาไว้ปะครับ อืม ผมไปนั่งลิดอยู่ผมไปบางครั้งยังนั่งยังนั่งผ่อนข่าวเด้อลูกเด้อ ผ่อนข่าวนะไม่ต้องนั่งเด้อ เปิดมาภาพนี่ปุ๊บเขาก็จะเห็นคนเกี่ยวข่าวอยู่เนาะ นี่แม่น้องอนเนยหรือแม่น้องดามเกี่ยวข่าวอยู่ในนานแล้วพี่น้องเอ้ย เขาก็ใส่หมวกกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หมวกเขาก็จะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือกัน นี่พี่น้อง อ้าพี่น้องห่วงเขา ของเขามีแต่ห่วงใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
พี่น้องลำเอียงอะไรพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
รับเอียงแบบได้จ้า
เกี่ยวข้าว
ผมลำเอียง
<laughs> น้องต้าน้องยอด แม่น้องยอด แม่น้องอเนยพอน้องอเนยหมัดแล้วพี่น้อง ต้องหมัดไปนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันนี้มันเป็นบ้านน้องซิโน่บ่อนเฮามาเกี่ยวข้าวนี่บ่แม่นบ้านเฮาคือว่าเป็นหยังคือเกี่ยวลายธงแท้แม่นะอันนี้หน้าเขาเจ้าที่ว่าเขาเจ้าปล่อยเป็นหน้าเฮือ หน้าเฮือ หน้าแบบว่าบริดำนะพี่น้อง เดี๋ยวเขาเจ้าปล่อยให้งัวกินงัวเหยียบมันดิ บ้านนี่แหละก้าเฮาบัดมี ก้าแม่น้องดำกับมีเรือสองตาก้า ก้าแม่น้องอเนยกับมีบ้านนี่ ก็เลยมาดำเอาพี่น้องเสียดายก้าคันสิไทยถิ่มก็เสียดายเด้อเนาะ คันมาเป็นข่าวก็คือเสียดายหลายสอบอยู่ ก็เลยชวนกันแล้วก็มาดำข่าวเหือข่าวแห้งกันพี่น้องเอ้ย น้องยอดกาน้องยอดน้องต้าน ก็สิได้ซื้อส่งซื้อเสืออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ซื้อบาเติมหมอกเติมเงินอยู่ดอกน้องต้านก็ได้
มัน โบราณเป็น
อันนี้
ยุคแต่ส่งเสียมาจ้ะ
<laughs>
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
อันนี้พอดีหกคนพี่น้องเอ้ย
มาเกี่ยวข่าวตา
<laughs> เอาแม่น้องดำขึ้นมาใส่กรุ๊ปล่ะ
ถ้าอยากกินข้าวใหม่พี่น้อง
มากินได้เลยบ่ มาสิแวะลงนี่บ่ ฮะ ลงมาหน่อยแม่
เมื่อละสอบละสอบ ลงมาลงมา เออ ทำกระสอบก็มือละสอบ
น้องอันนี้ ตอนนี้ได้โอกาสพักผ่อน พักผ่อนแซ่บๆผู้น้องยอดก็นอนคาสิ่งปังงานพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นสีหอดในเราได้คะแนนนะ
กินส้มพี่น้องกินส้ม
เบิ่งว่าเขาได้น่าจะให้นี่ ฮะ สอง สี่ หก แปดเขาได้หน้าแปดให้เอาอีกสองให้เฮ้ย ให้มันได้สิบให้
บอกเลยเอาหลายกว่านี้นะสามสี่กันแล้ว
สามสี่พะนะ
แปดโมงจังเมื่อ
แปดโมงแปดโมงกลางคืนนะ ว้าวโพดโพนะพี่น้องนะ
ถ้ามันได้พูละซองให้จังเมื่อ
โอ้ยมันบ่ได้ได้เมื่อใด ชนี่ก็เมื่อยแล้วได้
มือก็อดเอา
พอน้องอันเนยก็มัดเข่าพี่น้องเอ้ย
บ่พอเดือนดอก
เอาไปเอารถไทยไป
พายไปเอารถไทยนะ
เอาน้องยอด
พ่อใหญ่แล้วเห็ดเรียบร้อยตึกเลย ในวันละป้ากับตู่
ป้า
เกี่ยวข้าวน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ให้ให้บางใหญ่ก็สิแล้วไวแท้
อุ้ยกระเบิ่งสนี่เมาหน่อยว่า สนี่เมาบางนี้
พอเนยมัดแล้วนี่กรอบแล้วเฮ้ย
คนน้ำนะ
ใส่น้องต้านค้นซอยบ่ยากจะมัดไปเรื่อย ค้นซอยกันเฮาขำเมื่อเลยซอยกัน จะได้กัน
เกี่ยวไว้ๆแน่
ไว้แน่นะ บ่
<laughs>
โอ้
สู้คนมัดซ้ำนี่
ไม่ไหวบ่
บายดีป้าลุง
เบิ่ง
กูมัดก็มาถามมัด
มันได้ถามมัด
อืม
เลย
โอ้ยนี่เด้สนะ
เออ
มันบ่เห็น
คือบ่มัดบ่
ไปไป เฮาลงให้ลุ่มอีบานี้มัดไปเรื่อยกรอบบ่ละขาวห่วงแห้ง
เห็น
สิบอกก่อนนะได้หน้าทุ่งใกล้กับเขาสะแล้วไปเลยโอ้ยอัน
ๆพอดี
พ่อน้ำไว้จ่าย
นี้ก็บ่ได้ให้เกียรติจักมิเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเหี่ยว
อยากหายได้นี่ได้
จะแม่นซ่า คือว่าสิบ่ได้เกี่ยวในหายใหม่ ไปเอาไปหายไปเกี่ยวหน้าหายนั่นมานี่
มาปะหน้านั่น
ไป
นี่ไปถ่ายคลิปพัดลมนี่มดดำครับ
เฮ้ย
งมปลาไปพร้อม
งุ้มป้าก่อนไปพร้อมจะเป็นยังอันนี้นะ
ป้านนี่ว่าข้าวยังบ่สุกพี่น้อง
อุ้ยน้าสาวว่าตั้งสื่ออยากไปดำหน้าแซงต่อได้เนาะ ให้จังหวัดไหนไหน
ไปหาเสาปะ
ป้า พ่อถือกันป้า
เออแม่นได้เนาะ
ไปหาเสาไปหวานเมียนหวานเมียน
เออ
ใครก็อยู่ซื่อๆยามแลง
เขาก็เอาน้ำไปใส่เนาะซะเนาะ พี่น้อง กำลังว่าสิส่วนกันเห็ดหน้าอีกแล้วนี่พี่น้องเลย
หน้าแซงเนาะหน้าหน้าแรง
นี่น่าเละน่าเละ น้ำนะใช้เป็นตากุ้ง ฮะ น้ำใช้เป็นตากุ้ง นะ
หัวแท้มองเขาเห็ดพุ่นละ
ให้ประธานผมบอก ประธานแบบมีหน้าเห็ดบ่บ่ หาข่าวเอา
อืมเอาน้องตาลไปใส่เลย
ไปอันเขาห้องน้ำอยู่ป่า
โอ้ยกินมะขามพี่น้องเอ้ยมะขามเห็ดเส้น โคตรโพเนาะ ข้าวมันคือนอนแล้วนะนี่บ่
แต่ว่ามันก่อยแล้วแม่น้องเอ้ย
บ้านนี่ว่าข้าวบ่สุกเนาะ
น่ะห่วงมันอันนั้นอะไรนะห่วงมันจนนั่นทักลงหลุมแล้ว
แม่นป้าแต่พี่น้องป้านในเพิ่นว่าข้าวบ่สุก
แม่มันมีน้ำสื่อ
ตอนนี้หาข้ามก็สิบ่ได้บ่ให้นี่
แล้วเช้าแล้วมา แล้วมารับปลาขออยู่นั่นนี่แหละ แม่น้องดำว่ะ
ได้บ่หยบๆอยู่นะพี่น้อง
บ่นี่ใช่เลย
ข้างๆเจ้าเด้เจนี่
เจนี่บ่
แม่น ตอนนี้ห้าคำได้หายนี่ก็เอา
เพราะว่าเขาเกี่ยวกับหลายคนเนาะ เพิ่นไปคนน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย
มาเช้าพังนั่งกันแนวเดียวกันบ่ อืมจะเอาแนวเป็นหมากเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย จะเอาแต่แนวขาวจะไปเห็ดทางในอะไรพี่หนา
นี่จะเอาแต่แนวขาวเพราะ
<laughs> แม่น
เจ้าจะเห็นหน้าอยู่ไส
ยา
จักแล้วบ่มีหมองเห็ดก็สิเห็ดแต่หน้าตัวเองหั่นแหละได้เท่าไรก็เอา
เอาแต่แนวผ่าแนวเอาแนวขาวไว้ ไม่จะไปหว่านอยู่ใส่
หาหน้าได้ไปหวันผู้ละสอบหน้าแซ่
เออ นี่ได้เขาก็เอาขาวพวกนี้ไว้ซะ
แม่น
นี่คือผู้ละสอบละสอบ
เอาก็เอาขาวตัวที่มันงามขาวยังก็ได้มันงามเขาก็ เอาไว้เห็ดผู
เขาเขาเตี้ยแดงเพิ่นว่า
หน้าแรก
เออเฮ้ยเห็นปลามันลอยอยู่
ไปมีป้ากันยังวะมื้ออื่นมื้ออื่นก่อนจะหาเอาแนวมาซะ
เอาแต่วิ่งเอา
เอาสวิงกับขู่มาเนาะ
นั่นนั่นน่ะ ปลาเค็งปลาเค็ง
เออ น้ามีแต่น้าแจ้แล้วมื้ออื่นก่อน
มาแต่เต็มแต่เต็มเลยนี่
เนี่ยสิซะกันเทิงมื้ออื่นก่อน ถือแยงมาสอนพ่อม
ตอนนี้หน้านี่เฮ้ย
บ่สอนอยู่ห้องพ่อ ปลาน้ำขอนพี่น้องเอ้ย
เห็ดหน้าแรกแล้วก็แม่กินน้ำย่ำดำหน้า
บ่บ่มันแข็งมันแข็ง
แมน
เห็ดได้ไรค่ะ
มีแต่ขาย
แข็ง นี่ทางออกทางเดียว คือว่าขาย
หน้าแซงจะแข้งได้ข่าวเขาว่าเนาะ
แม่เขาปลูกหน้าแซงกับบ่เอาเด้อแพง แม่น้องแก้มบุ้มนะเขาปลูกหน้าแซงเว้ยแต่เช้า เอามากินหรือว่าหน้าปีกับแพง เพิ่นเอาเขาปลูกหน้าแซงมาเห็นหน้าปีหนนะ
เอ้าหน้าแซงพ้นบริหามเด้
มันน่ะแข็งที่บาท
เขาอะไรแข้งเนาะพี่น้อง
แม่น้องดำน่ะบ่มีอัน บ่มีอันมองดำหน้ากับแม่น้องดำจะหากี่ซี่
หากี่ซี่บ่
ฮักกิซี่ไปทางไหนนอกบ้านเขาบักบ่แล้วก็กิซี่ก็ได้
แม่ กี่ซี่ก็อึดได้ละเช้าเลย บ่แม่นว่ามันบ่อึดได้
ตกกี่ซี่
อืม ไปสู่แม่อันเนยเนี่ยเด้อ
อาชีพของพ่อของแม่มาแต่ข้าวแต่กี้
แม่
แมน
อีแม่ใหญ่ตะกี้กะ หากี่ซี่ ไปก็ซุมเฮาเลยนะตะกี้น่ะ
เพิ่นดูเก็บได้ไม่ใหญ่เนาะ
ได้ปลาเลยพี่น้อง
อย่าพาเหตุเพิ่นปล่อยปล่อย เดี๋ยวมื้ออื่นจะสิเอามื้อในวันพระเฮาบ่เอา
ปล่อยค่ะ
มื้ออื่นจะสิมาเอาพี่น้องเอ้ย
ปล่อยเลยเด้อน้องน้องเขียว
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
เออ
มันบ่อนอยู่แค่นี้
เออเออมื้ออื่นสิมาซาเอาสวิงมาพร้อมโอเค มันยายเจื้อนมื้ออื่นได้ยินแบบนี้จะปวดแหดๆไปจังเนาะ อ่านบ่แน่พี่น้องเอ้ย แถวลุมก็มีน้ำบ่ละสาว โอเค มาสอนให้มันยายจื้นพังมื้ออื่นเจ้าสิมานำเนาะ
ไปหยอดมันยังจืดมากบ่
แม่น ว่างแถวขั้นก็ได้แถวพรข่าวก็ได้
เกี่ยไว้ไว้เนี่ยกลัวผู้เหาะตุนแล
เออ
หื
อืมเพิ่นไวเนาะ
โอ้ยจะเหตุยังงมปูงมปลาอยู่ เกี่ยอยู่สองคนพี่น้องเลย ห่วย
มัน
มันอะไร มันมีน้ำอันนี้นะ
อื
เมื่อยอะไร
ม
มันมีน้
ใครแต่ว่าล่ำมันแข็งแต่ว่าห่วงน่ะอ่อนเนาะห่วงอะสุกโพด
พี่น้องคลิปนี้ก็สิความลาภาจากเด้อพอพ่อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี